ชุดยกน้ำชา คอลเลกชันนกฟินิกซ์ ฟินิกซ์เป็นสัญลักษณ์ของจักรพรรดินีหมายถึงความรุ่งเรืองความเป็นอมตะ ในทางฮวงจุ้ยเป็นสัญลักษณ์ที่สะท้อนถึงความสุขในเรื่องชีวิตสมรส และแรงบันดาลใจของ Anstylist เกิดขึ้นที่นี่ค่ะ Hongkong Museum พิพิธภัณฑ์ราชวังกู้กงแห่งเกาะฮ่องกง ที่นี่เปิดให้เข้าชมอย่างเป็นทางการในปี 2022 ค่ะ ซึ่งรวมด้วยของล้ำค่ากว่า 900 ชิ้นค่ะ ซึ่งทั้งหมดมาจากพระราชวังในกรุงปักกิ่ง พระราชวังต้องห้ามนั่นเองค่ะ และในปี 2023 ค่ะ Anstylist ก็ได้เดินทางไปที่นี่ค่ะ และพบสิ่งนี้ Inspiration ใหม่นะคะ ปิ่นปักผมค่ะ Hairpin with Dragon and Phoenix นะคะ แล้วก็ Hairpins with Phoenix and Crowns สวยมาก ว้าวมากๆค่ะ ปิ่นปักผมนี้มาจากสมัยราชวงศ์ซ่ง ซ่ง Dynasty พี่อันก็ยืนวนหน้าตู้อยู่นานค่ะ ส่องอยู่นานค่ะ รีบ Google หาเลยค่ะว่า นกฟินิกซ์ความหมายของประวัติศาสตร์จีนนี่มีความสำคัญยังไงบ้าง สรุปได้ว่านกฟีนิกซ์เนี่ยตามความเชื่อของจีนเรียกอีกอย่างนึงว่าเฟิ่งหวงค่ะ เป็นสัญลักษณ์แห่งอิสตรี เป็นตัวแทนของจักรพรรดินีค่ะ ซึ่งตรงข้ามกับมังกร ซึ่งเป็นตัวแทนของจักรพรรดินั่นเองค่ะ ซึ่งฟีนิกซ์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุข ความสงบ ความเจริญรุ่งเรือง มีลักษณะเหมือนสัตว์หลายชนิดรวมกันค่ะ เช่น ปากเป็ดของไก่ค่ะ ใบหน้าของนก คอของงูหลังของเต่าขาของกวางและหางของปลา ขนมีสีแดงเพลิง บ้างก็มีหลายสีค่ะ ในทางโหราศาสตร์เฟิ่งหวงค่ะ หรือนกฟีนิกซ์ค่ะ มีพลังฝ่ายหยางค่ะ เมื่อนำมาคู่รวมกับมังกรค่ะ หรือพลังฝ่ายหยินค่ะ ก็จะทำให้มีพลังที่สมดุลกันค่ะ เหมือนชายกับหญิงค่ะที่อยู่ด้วยกันค่ะทำให้เฟิ่งหวงและมังกรกลายเป็นคู่สัญลักษณ์ที่นิยมในงานแต่งของชาวจีนค่ะ เมื่อได้ inspiration แล้วสิ่งที่ยากที่สุดก็คือการหาวัสดุเพื่อมาทำคอลเลกชันนี้ค่ะ ไฮไลท์ของพี่อันค่ะ นกฟีนิกซ์1ตัวค่ะ จะมีหางยาวเหมือน hairpins ค่ะ ที่ดูที่ฮ่องกงมาค่ะ กว่าจะได้นกมาไม่ใช่ง่ายค่ะ แต่ที่ยากกว่าคือการหาสีผ้าลูกไม้ค่ะ ที่ให้ได้หางยาว และต้องให้ดูกลืนกันไปค่ะ ให้ดูเสมือนเป็นนกที่มีหางยาวและมีชีวิตจริงๆค่ะ ในการวางลายแต่ละชุดซึ่งจะไม่เหมือนกันด้วยจากองค์ประกอบของความยาวกระโปรง ช่วงหน้าอก เอว และรูปแบบของชุด จึงเป็นที่มาของคอนเซปต์ ชุดเดียวในโลกจบที่ Anstylist และนี่คือคอลเลกชันนกฟินิกซ์ ในความหมายของ Anstylist นกฟินิกซ์เป็นสัญลักษณ์ของจักรพรรดินีที่มีความหมายถึงความรุ่งเรืองและมีความเป็นอมตะ เป็นสัญลักษณ์ที่สะท้อนถึงความสุขในเรื่องชีวิตคู่และชีวิตมงคลสมรสค่ะ